ง วันนี้พามาเล่นป่า มาหาดูเห็ด ข้างบ้าน มาหาเบิ่งเห็ด ว่าที่ข้อยว่ามันสิแห้ง มันสิแห้งบ่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันได้น้ำแล้ว นี่ ที่สัตว์เขี่ย ที่สัตว์มันเขี่ยเห็ดข้อย มันได้ฝนเห็นบ่ ผู้ใดว่ามาเห็ดมันหล่นนี่เบิ่งดูล่ะ โอ้ ผู้ใดบุมาเฮ็ดมันหล่น พู้นน่ะ เขาเจ้ามาเก็บแล้วก็ถิ้มแหม จังไรให้เห็ด นี่เห็ด เขาเจ้ามาเฮ็ดเห็ดข้อยถิ้ม ป่าข้างบ้าน นี่ตอเห็ดข้อย สิพามาเบิ่งเห็ดตอนี้ มันสิมีเห็ดชนิดหนึ่งหัวก็ขึ้นพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เขาเอิ้นเห็ดเข็มทองนี่ กินได้นี่ หัวก็ขึ้นเดะนี่งามงาม แต่ว่าหมู่เทิงๆนี่น้อยน้อย เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิใหญ่ สิมาถ่ายให้เบิ่ง อุ้ย มันหัวก็ขึ้นเดะนี่พี่น้อง เห็ดเข็มทองนี่เห็นบ่ นี่เข็มทอง งาม คนก็เขาเจ้าก็เลยสิเบิ่งว่าเห็ดอิหยัง เบิ่งสิมาเบิ่งไฮไลต์พี่น้อง หลังจากที่ข้อยว่ามันแห้งมามื้อนี้ มันได้รับฝนบ่แห้งเห็นบ่ ดอกนี้ ดอกน้อยๆแน่ๆนี่ มันเริ่มได้รับความชุ่มชื้นมันละงาม นี่ มันละงาม มันได้รับฝน แต่ว่าพวกดอกน้อยๆนี่ฟื้นคืนชีพ พวกนางฟื้นคืนชีพ บัดทีนี้ข้อยสิให้พวกเจ้าเบิ่ง ดอกใหญ่ๆ พี พี ดอกบักใหญ่เลย นี่ หวังว่าสิบ่มีคนมาหาทำลายเห็ดข้อยเด้อ อืม นี่หมู่นี่ นี่หมู่นี่ ใหญ่เดะนี่ นิ้วมือข้อย เบิ่งดูล่ะ ตอหนึ่ง อืม สะออนบ่ เห็ดนางรมกินได้ของแท้ ดอกน้อยๆได้รับฝนงามสวย ต่อเดียวกันเลยกับเห็ดอัน เห็ดเข็มทองนี่เห็ดเข็มทอง มานี่ก็เห็ดนางรมนี่ นางรมเห็ดนางรม สวยงาม นี่สิให้เบิ่งอันนั้นมัน ข้างใต้มัน หิมะละลายแล้วฝนตกเพิ่นละดัน ชุ่มชื้นกลับคืนมามีชีวิตชีวาแล้วฟื้นคืนชีพแล้วพวกนาง ป๊าดเห็ดอันเกือกม้าพู้นน่ะอยู่เทิงๆพู้นน่ะ เห็ดเกือกม้า กินได้เด้พี่น้อง มันบ่แม่นของปลอมเดะนี่ของแท้นี่ มันขึ้นอยู่ต้นต้นนี่ต้น เขาเอิ้นต้นหยังภาษาไทยต้นบีช อยู่นี่เขาเอิ้นต้นบุก นี่เห็ดของแท้กินได้บ่แม่นของปลอมผู้ใดว่าปลอม กินได้ของแท้เลยล่ะนี่ นี่อยู่อุ้มไม้นี่ นี่ ผมดอกน้อยๆเต็มเลย เอาล่ะพี่น้องเอาเห็ดมาให้เบิ่งแค่นี้ล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งทีหลัง เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ